สำนักข่าวอิศราเนี่ยนะครับวางบทบาทในการตรวจสอบผู้มีอำนาจนะฮะทุกๆฝ่ายไม่เลือกว่าฝ่ายใดนะครับแม้แต่ผู้มีอำนาจในคสช.นะครับ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
อย่างเช่นเรื่อง การขายที่ดินของบิดาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับซึ่งมีการแสดงในรายการบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของพลเอกประยุทธ์ในขณะที่เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับก็พบว่ามีการขายที่ดินมูลค่าหกร้อยล้านบาทให้กับบริษัทแห่งหนึ่ง สำนักข่าวอิศราก็ได้ตรวจสอบรายชื่อผู้ถือหุ้นกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า นะครับก็พบว่า กลุ่มผู้ถือหุ้นเนี่ยก็อยู่บริษัทในเครือของคุณเจริญศรีวัฒนภักดีนะครับเศรษฐีอันดับต้นๆของประเทศแต่ประเด็นที่เรานำเสนอคือเป็นเพียงข้อเท็จจริงบอกว่าได้มีการขายที่ดินในมูลค่าหกร้อยล้านบาทแล้วก็อาจจะสูงกว่าราคาประเมินนะฮะเราไม่ได้ชี้ว่าผิดหรือถูก นอกจากนั้นยังมีอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องน้องชายของพลเอกประยุทธ์นะครับคือพลเอกปรีชาจันทร์โอชาซึ่งขณะนั้นนี่มีตำแหน่งระดับสูงอยู่ในกระทรวงกลาโหมก็ปรากฏว่าลูกชายของ พลเอกปรีชาได้ตั้งบริษัทขึ้นมา รับเหมาก่อสร้าง แล้วก็ได้ไปประมูลงาน อยู่ในกองทัพภาคที่สามซึ่งพลเอกปรีชาเนี่ยเคยเป็นแม่ทัพ มาก่อนนะครับก็ได้งานโดยค้นจากระบบ ของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแล้วก็กรมบัญชีกลางก็พบว่ามีการประมูลงานได้หลายแห่ง ก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะเหมาะสมหรือไม่ที่ลูกชายอดีตแม่ทัพแล้วเป็น ตำแหน่งระดับสูงในกระทรวงกลาโหมไปประมูลงานแข่งกับเอกชนรายอื่นๆซึ่งเรื่องนี้เนี่ย คณะกรรมการปปชเนี่ยก็ได้เข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้แต่จนบัดนี้เนี่ยเวลาผ่านไป หลายปีมากนะฮะก็ยังไม่ทราบผลการตรวจสอบว่าเป็นยังไง